ดูโจทย์กันต่อนะครับ เขาบอกว่ากำหนด A เป็นจุดภายในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า PQRS ครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า PQRS PQRS ครับ A เป็นจุด อ่ะ เดี๋ยวก่อน PQ เท่ากับ RS อ่ะนี่ไง PQ เท่ากับ RS เท่ากับ 62 แล้วก็ PS เท่ากับ QR เท่ากับ 15 นี่ PS QR 15 ครับ เขาบอกว่าไง A เป็นจุดภายในรูป A ครับ โจทย์ถามพื้นที่รูปสามเหลี่ยม PAQ PAQ กับ รวมกับพื้นที่รูป SAR นี่เขาถามสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ครับ ถามสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ โอ้ข้อนี้ดีนะข้อนี้ดีครับ เด็กๆฟังเด็กๆฟัง สมมุติว่าพี่ป๊อปให้ตรงเนี้ยสูงเป็น x สูงเป็น x แน่นอนตรงเนี้ยก็จะเป็นสูงเป็น 15 ลบ x ทำไมอ่ะอ้าวก็สูงรวม 15ไงตรงนี้ x ตรงนี้ก็ 15 ลบ x หนูดูนะข้อนี้ดีใช่ครับอ่ะหาพื้นที่รูปข้างล่างก่อน เศษ1ส่วน2ฐาน 62 สูง x ถูกปะบวกเศษ1ส่วน2ฐานก็ 62 สูงคือ 15 ลบ x ครับ ตัดก่อนปึ๊บปึ๊บ31ปึ๊บปึ๊บ31ดูนะ ดูนะ เป็น 31x บวกเอา 31 แจกเข้าไปคูณ เป็น 31 คูณ 15 ลบ 31 คูณ x อ้าว นี่จู่ๆเน็ตกันโดยบังเอิญ ไม่ได้บังเอิญหรอก สวยครับคำตอบข้อนี้ก็เลยเป็น 31 คูณ 15 ครับ ตัวนี้ 5 5 35 ใส่ 0 31 1 31 เป็น 4 6 5 ตารางหน่วยครับ ข้อนี้หน่วยเป็นหน่วยก็ตารางหน่วยหน่วยกำลังสองโอเคนะครับ ประมาณนี้เด็กๆประมาณนี้ ถ้าไม่คูณเลขผิดก็คงทำถูกครับ โอเค สวัสดีครับ